เรื่องเล่าน่าคิด เมื่อถึงภาวะที่เลวร้ายที่สุด นอกจากจะสามารถจัดการชีวิตตนเองได้แล้ว ยังสามารถทำสิ่งรอบข้างให้ดีขึ้นได้ด้วย วันหนึ่งลูกสาวพร่ำบ่นถึงชีวิตอันแสนลำเค็ญให้พ่อฟังว่า เธอกำลังรู้สึกอับจนปัญญาที่จะจัดการกับชีวิต และปรารถนาที่จะยอมพ่ายแพ้ ด้วยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้และการแข่งขัน พ่อสอนให้ลูกสาวรู้คิดโดยการต้มน้ำให้เดือดในหม้อ3ใบ ใบแรกใส่แครอท ใบที่2ใส่ไข่ ใบที่3ใส่กาแฟ เมื่อผ่านไป 20 นาทีจึงยกลง พร้อมกับถามลูกว่าเห็นอะไรบ้าง แครอท ไข่ กาแฟ เธอตอบ เขาจึงขอร้องให้เธอสัมผัสแครอท เธอจึงรู้ว่ามันนิ่ม แล้วเขาก็ให้ลูกสาวตอกไข่ เมื่อเธอแกะเปลือกไข่ออก ก็พบว่าไข่นั้นได้ต้มจนสุกแล้ว ท้ายที่สุด เธอให้ลูกสาวลองจิบกาแฟ เธอยิ้มและลิ้มรสอันหอมกรุ่นนั้น พ่ออธิบายว่า เราได้กระทำต่อ3สิ่งภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน นั่นคือน้ำเดือด แต่ผลลัพธ์มันกลับแตกต่างกันจากเดิม แครอทดูแข็งๆ และไม่อ่อนโยนผ่อนตาม พอผ่านการต้มมันกลับนิ่มและดูอ่อนปวกเปียก ไข่ซึ่งดูบอบบางมีเพียงเปลือกบางๆ คอยห่อหุ้มของเหลวภายใน แต่น้ำเดือดทำให้ของเหลวนั้นกลับแข็งขึ้น ขณะที่กาแฟกลับมีลักษณะเฉพาะตัวตลอดกาล เมื่อมาเจอน้ำเดือด น้ำต่างหากที่แปรเปลี่ยนไป ถ้าเป็นแครอทแม้จะดูแข็งโป๊ก แต่เมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ยากนานา ก็จะเฉาอ่อนแอ และสูญเสียเรี่ยวแรงและกำลังไป หรือจะเป็นไข่ ซึ่งดูสามารถปรับสภาพได้ในตอนแรก แต่หลังจากที่ต้องเผชิญกับความเป็นความตาย การแตกแยก การหย่าร้าง หรือการเลิกออฟ แม้เปลือกภายนอกยังคงเดิม แต่หัวใจและจิตวิญญาณของอาจปวดร้าวและแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นได้ หรือหากคุณเหมือนกาแฟ เมื่อเจอน้ำเดือดอันนำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่ณอุณหภูมิสูงสุด 100 องศาเซลเซียส กาแฟกลับมีรสชาติดีขึ้นยามนั้น หากเป็นดั่งกาแฟเมื่อถึงภาวะที่เลวร้ายที่สุด นอกจากจะสามารถจัดการชีวิตตนเองได้แล้ว ยังสามารถทำสิ่งรอบข้างให้ดีขึ้นได้ด้วย ขอบคุณครับ